คุณเคยสงสัยไหม สถานีรถไฟรางคู่อำเภอธาตุพนมอยู่ตรงไหน หลายคนยังไม่รู้เลย คลิปนี้มีคำตอบ เฉลยที่ตั้งสถานีรถไฟรางคู่ธาตุพนม พร้อมอัปเดตโครงการใหญ่ที่กำลังมาไปดูกันเลยค่ะ ช่วงเฉลยที่ตั้งสถานี สถานีรถไฟรางคู่จะอยู่ระหว่างทางโค้งก่อนถึงบริเวณบ้านหัวดอน หรือที่ตั้งโรงพยาบาลธาตุพนมนั่นเอง จุดสังเกตง่ายๆ ทางเข้าสถานีจะติดกับบริษัทคูโบต้า ช่วงอัปเดตโครงการเพิ่มเติม และไม่ได้มีแค่โครงการรถไฟรางคู่นะคะ ยังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ยักษ์ที่จะเปลี่ยนธาตุพนม นั่นคือโครงการถนนสายเลี่ยงเมืองธาตุพนม ถนนสายเลี่ยงเมืองเส้นสีม่วง จะเป็นถนนตัดใหม่ เชื่อมช่วงระหว่างสะพานข้ามแม่น้ำก่ำบ้านตงไปจนถึงบ้านหลักศิลา บอกเลยว่าโปรเจกต์นี้จะเพิ่มความสะดวกสบาย ให้การเดินทางในพื้นที่อย่างมาก ช่วงปิดท้ายและข้อควรระวัง ใครมีที่ดินใกล้โครงการนี้ถือว่าโชคดีมาก แต่ใครที่กำลังจะซื้อที่ดินโซนนี้ต้องตรวจสอบดีๆ ระวังเรื่องการโดนเวนคืนที่ดิน เพื่อทำโครงการรถไฟรางคู่ และถนนสายเลี่ยงเมือง นายทุนกระเป๋าหนา เตรียมตัวกว้านซื้อที่ดินเก็บไว้เก็งกำไรได้เลย